รถเก๋งค่างวดมอเตอร์ไซค์ผ่อนถูกๆ 3,000 บาทตลอดสัญญาป๋ายะบ้านท่าจัดให้ครับพ่อแม่พี่น้อง ก่อนอื่นทักทายกันก่อนเด้อสวัสดีครับป๋ายะบ้านท่ารูปหล่อใจดี จัดให้พ่อแม่พี่น้องอีกแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้อง FC นะครับอยู่ทางใดก็ซื้อได้ ตอนนี้เขาสถานการณ์สภาพอากาศหนาฝนนะครับผมเดี๋ยวฮ้อนเดี๋ยวเอาเดี๋ยวฝนตกนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับสิเดินทางกับบ่สะดวกสบาย เอาตั้งใจจะขี่รถเครื่องไปนะครับอยู่ซื่อๆฝนห้ำของที่ขนไปหรือว่าเสื้อผ้าที่ใส่ไปสิไปงานสำคัญไปอย่างจังสิฝนตกเสื้อเปียกแพร่เปียกไปบ่ได้ไปบ่ฮอดเสียการเสียงานนะครับผมแล้วรถเครื่องทุกมือนี่กับผ่อน 2,000 3,000 นะครับพี่น้องสู่มหาป๋ายะพี่เป็นหยังรถเก๋งนะครับผ่อน 3,000 บาทตลอดสัญญามิตซูบิชิมิลานนะครับผมปี 2014 รถบ้านมาใหม่เลยนะครับเดี๋ยวเบิ่งสภาพรถพร้อมกันนะครับผมแม็กยางนะครับยางใส่บ่ได้แล้วนะครับยางเสียแล้วนะครับผมเบิ่งยางนะเบิ่งยางได้พี่น้องยางใส่บ่ได้บ่สวยบ่งามแล้วเอาจังซี่เดี๋ยวเปลี่ยนยางให้ใหม่นะครับรถบ่ทันได้ล้างเด้ออาจสิมีริ้วมีรอยขี้ฝุ่นนะครับผมเดี๋ยวล้างทำความสะอาดนะครับถ่ายรูปนะครับงามๆส่งให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงเพราะว่ารถหัวแต่เข้ามาลูกค้านะครับผมเอาคันนี้มาเทิร์นซื้อรถนำทางโชว์รูม ของป๋านะครับบิ๊กสแก้วดีที่สุดแก้วเกษมรถซิ่งป๋ายะบ้านท่านะครับลูกค้ามาเทิร์นแล้วก็เอาคันนี้เอาคันใหม่ไปเอาคันนี้มาเทิร์นนะครับเท่ากับเอาคันใหม่ไปส่งฮอดบ้านแล้วก็ขับคันนี้กลับมาเลยนะครับเช็คราคาออนไลน์ได้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะจ๊ะเบิ้งรถครับภายในงามงามได้เป็นเบาะผ้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับเบาะอาจจะเปื้อนนิดนึงมีคราบแป้งนะครับเพิ่นอาจสิหัวแต่เล่นสงกรานต์แล้วนะครับผมมีไอ้นี่นำจอย Android เนาะพี่น้องเนาะเอาเบิ่งภายในนะครับเดี๋ยวล้างทำความสะอาดขัดสีดูดฝุ่นขัดสีฉวีวรรณนะครับงามแห้งพี่น้องบ่ต้องห่วงครับชุดแต่งสปอยเลอร์หลังนะครับดากเดิมท้ายเดิมบ่เบิ่งไปนำกันนี่โอ้ยรถเดิมดากยังเดิมเลยนะครับผมบล็อกแม่แรงคู่มือยางอะไรนะครับ ยังมีอยู่ยังมีอยู่นะเข้าท่าเข้าท่าพี่น้อง FC นะครับออกรถ0 บาทฟรีดาวนะครับได้รถเก๋งน้อยๆฟรีดาวไปทำมาหากินนะครับกุญแจเป็นรีโมทนั่นกระจกปรับไฟฟ้าพร้อมดึงออกปุ๊บอันนี้เลยนะครับผม เอากดล็อกก่อน นี่ พอล็อกปุ๊บกระจกพับเลยนะครับได้เป็นเกียร์ธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อนะครับเกียร์ธรรมดานะครับขับมันขับสนุกขับทางไกลได้นะครับผมเลขไมล์อยู่ที่ นะครับ 90,000 โลโอ้ยไม่น้อยหน่อย ไม่90,000พี่น้อง รถบ้านแท้เด้อคันนี้ เอาไปเทิร์นหน้าบ้านมาโอ้หัวนงหัวน็อตเติมหมดเลยนะครับรถสวยสวย ปี 2014 นะจ๊ะนะครับเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องนะพี่น้องจ๋าสีซื้อสีขายสีเทิร์นสีแรกสีเปลี่ยนมาหาป๋ายะนี่ราคาดีแท้แน่นอนเบิ่งดิหัวนงหัวน็อตเดิมหมดเดิมอีหลีตัวนี้ระบบความปลอดภัยด้วยเบรก ABS โอ้งามแห้งงามแห้งสติกเกอร์มอกอยู่ครบนะครับเรื่องขี้ฝุ่นบ่ต้องห่วงเดี๋ยวล้างทำความสะอาดกับไม่แล้วพี่น้อง FC นะครับผมอ้าวใครอยากได้ใครอยากซื้อนะครับค่างวด 3,000 เงินเดือน 9,000 10,000 ออกผู้เดียวบ่ต้องค้ำโรดเอาไปฟรีดาวป๋ายะบ้านท่าจัดให้ FC คอมเมนต์ให้กำลังใจกันพิมพ์คำว่าโคตรสุดโคตรสุดโคตรสุดกดแชร์ไปเด้อพี่น้องเด้อแก้ว